แบรนด์เม็ดอมสมุนไพร IHERB rebrand ใหม่ให้ทันสมัยสดชื่นและเข้าถึงง่าย พร้อมดึงมาริโอ้เมาเร่อเป็นพรีเซนเตอร์คนแรก เพื่อขยายฐานลูกค้าคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพแต่ชอบรสชาติอร่อย โดยจัดแคมเปญ IHERB คอเลิฟแลนด์ ที่สยามสแควร์วันชวนลูกค้าร่วมกิจกรรมและแจกสินค้าทดลองฟรี จุดเด่นคือเม็ดอมสูตรปราศจากน้ำตาลใช้ไอโซมอลไม่ทำให้ฟันผุและเหมาะกับผู้ใช้เสียงบ่อย และหาซื้อง่ายในร้านค้าทั่วประเทศรวมถึงออนไลน์ในราคาเพียง สามสิบสอง บาทต่อซอง
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่โอได้ มีโอกาสนะครับเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของเม็ดอมสมุนไพร iHerb ครับ iHerb เขาดีไงโอบอกเลยว่าโอเป็นคนที่เอ่อกิน iHerb ทุกวันนะครับแล้วก็เอ่อพกติดตัวตลอดเวลาไปกองถ่ายหรือว่าไปทำงานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าโอเป็นคนที่ถ่ายละครถ่ายหนังก็ต้องใช้เสียงอะไรเงี้ยครับซึ่งเม็ดอมสมุนไพร iHerb เนี่ยคือเขา เขาเป็นสารสกัดจากเอ่อจากธรรมชาตินะครับแล้วก็มีเรื่องของเอ่อสมุนไพรด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขา sugar free นะครับก็คือปราศจากน้ำตาลทำให้เอ่อดีต่อสุขภาพด้วยครับสำหรับโอ้นะครับโอ้โอ้ก็เป็นคนที่อย่างที่บอกใช้เสียงเยอะนะครับแล้วก็เม็ดอมเอ่อสมุนไพรเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเพราะว่าบางทีเราพูดบททั้งวันหรือว่าเราเราใช้เสียงทั้งวันอย่างเงี้ยบางทีพอได้ลองได้ทาน iHerb เข้าไปก็รู้สึกว่าชุ่มคอสบายคอที่สำคัญอร่อยด้วยครับ ก็ใครอยากจะลองทาน iHerb นะครับก็ไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับมีทุกสาขาเลยครับ